สวัสดีค่ะ มาแม่หมอเน็ทแล้วแต่ไพ่จะบอก วันนี้ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณ มาดูกันว่ามีข้อความอะไรส่งถึงคุณบ้าง ซึ่งก็ไม่ใช่ของทุกคนเนาะเป็นแรนดอมเป็นพลังงาน ถึงบางคนเท่านั้น ซึ่งก็ย้ำเหมือนเดิม คุณไพ่เป็นแนวทางพิจารณาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ มีข้อความอะไรส่งถึงคุณบ้าง เนาะ แล้วก็ฝากติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ ให้แม่หมอด้วยเนาะ โอ้จ้ะ เหมือนสิ่งที่รอคอยกำลังมาสิ่งที่เป้าหมาย สิ่งที่เคยคิดไว้เคยคาดการณ์ไว้มีการคาดการณ์ให้บอกเคยคาดการณ์ไว้เคยอนุมานไว้ใช้คำว่าอนุมานเนาะ นั่นแหละ มันกำลังมา หรือมันกำลัง ดำเนินกระบวนการไปในทิศทางนั้นในทิศทางที่เราเคยอนุมานไว้หรือเคยคาดการณ์ไว้นั่นแหละใช้คำง่ายๆคือคำว่าคาดการณ์ อัศวินถือเหรียญ2เหรียญ มา มันใช้เวลาเนาะใช้เวลานานจริงใช้เวลานานจริง มันคล้ายกับเรามองเห็น ถึงปลายทางบางอย่าง หรือผลลัพธ์บางอย่าง แล้วมันใช้เวลาใช้กระบวนการ ในการทำ ประมาณนั้นอย่างเช่นเรียนแล้วก็สอบปลายภาคอย่างเงี้ย แล้วก็รู้คาดเดาพอคาดการณ์คาดเดาคาดเดาแหละใช้คำว่าคาดเดาคาดการณ์เป็นการอนุมานน่ะ ถึงความ จะเป็นไปได้ของผลลัพธ์นั้น แล้วมันมีแนวโน้มทิศทางว่าผลลัพธ์ที่เรา เล็งเห็นน่ะ มันเป็นไปในทิศทางนั้นแต่ตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการอยู่ มันยังไม่ไปถึงปลายทางของผลลัพธ์ โอเค <laughs> พอพูดถึงเรื่องสอบก็เรื่องสอบก็มา The Emperor ไม่รู้สิแต่ก็สอบเข้ามา มันเหมือนเป็นแผนการใหญ่ของชีวิตน่ะ เป็นภาพรวมเป็นแผนการใหญ่ของชีวิต ซึ่งมันนำไปสู่ <coughs> เอาจริงๆคุณมี ก็เรียกว่า มีพิมพ์เขียวในหัวจากประสบการณ์ ทั้งของตัวเองและของผู้อื่นด้วยอ่ะแล้วก็สามารถนำมาใช้ให้มันเข้ากับเส้นทางชีวิตตัวเองได้นะ นะ ประมาณนั้น แล้วถ้าใครอยากเดินทางไปไหน ในช่วงนี้ ถ้าอยากเดินทางไปไหนเนาะ ก็ไปได้ เหมือนเดินทางไปแบบมีความมุ่งมั่น มีเป้าหมายชัดเจน มันคล้ายๆออกเดินทาง นะ จากอัศวินถือไม้เท้า ถ้ามีเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายใหญ่ มีความแน่วแน่น่ะ ที่จะทำอะไร ไพ่บอกขยับตัวทำได้แล้ว คุณนิ่งมาสักพักแล้ว อันนี้เป็น energy ของคนที่นิ่งมาสักพักแล้วนะ คุณมั่นคงแล้ว คุณเขาเรียกว่า มันสะสม มาจนอิ่มตัวแล้วอ่ะ มันถึงรอบของการขยับตัวแล้ว คุณควรขยับตัวได้แล้ว แต่ถ้ายังไม่ขยับตัวอยากจะรออีกนิดนึง เดี๋ยวคุณจะโดนกระตุ้น จะโดนกระตุ้นจาก นั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนั่นแหละ เนาะ Energy the Emperor จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลเส้นทางของคุณอยู่ ประมาณนั้น ก็ดูแลเฉยๆอ่ะ แต่จะโดนกระตุ้นให้มีแรงขับเคลื่อน คนที่เอื่อยที่เฉื่อย หรือที่หยุดนิ่ง หรือชะลอตัวเองอยู่แล้ว มันถึงรอบที่คุณต้องขยับตัวแล้ว ซึ่งจะได้ energy ของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ มาเป็นแรงกระตุ้นของคุณ ให้คุณเริ่มขยับตัวทำอะไรบางอย่าง มันจะรู้สึกแบบว่า กระตือรือร้นผิดปกติ มันเหมือนกับคล้ายจะร้อนรน แต่มันก็ไม่ได้ร้อนรนนะ เหมือนรู้อยู่แล้วว่ามันต้องทำอะไรสักอย่าง อารมณ์เนี่ย มันต้องขยับตัวทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อารมณ์นั้นเนาะ ฉะนั้นเนี่ยเพิ่งตีกันกับเสียงในหัวตัวเองเนาะ สำหรับบางคน <laughs> อันนี้ขอคำแนะนำเพิ่มเติม ได้กลั่นแกล้งกับหวาดกลัว มันเป็นการที่ตัวเองนี่แหละ แกล้งตัวเองจ้ะ ความคิดตัวเองนี่แหละ แกล้งตัวเอง เนาะ ประมาณนั้น ก็ อย่าแกล้งตัวเองนะ คือมันแกล้งตัวเอง แต่เราก็อย่าไปกลัวล่วงหน้า ไปกลัวล่วงหน้า หรือไปกังวลล่วงหน้าประมาณนี้ เนาะ แล้วก็ไม่ต้อง ไปสนใจเสียงที่มันไม่ เขาเรียกว่า ในหมอจีแหละ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ เสียงที่ไม่สนับสนุนเรา ถ้าเรื่องนั้นมันนำพาไปสู่ ความเติบโตในชีวิตของเรา ความมั่นคง ความเติบโตในชีวิตของเรา แล้วมีคนที่ เป็นเสียงเนาะ เสียงจากภายนอกเนี่ย ที่มันจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกแบบกังวลไปเรื่อยอะ กังวลไปก่อนล่วงหน้าแบบเนี้ย ทั้งที่เรายังไม่ได้ทำ แล้วเขาก็ไม่ได้สนับสนุน ที่จะส่งเสริมเรา เขาเรียกว่า ประมาณว่ามา มาขัดเราอะประมาณนี้ มันก็จะมีบริบทนี้เข้ามาด้วยฉะนั้นถ้าเสียงไหนเป็นเสียงที่ไม่ส่งเสริมให้เรา ก้าวไปข้างหน้านะ ไพ่ก็แค่บอกมาว่าอย่านำมันอย่าให้ค่าพลังงานกับสิ่งที่เข้ามาเราเลือกได้เลือกรับได้ ถ้าสิ่งไหนมันเข้ามาแล้วคุณเลือกรับมาได้นะ รับมาแล้วมันผลักดันให้คุณก้าวหน้าไปหรือขยับตัวไปสู่ความมั่นคงในตัวเองมันเป็นความมีวุฒิภาวะมีความเป็นปัจเจกในตัวเองที่มากขึ้นน่ะ แต่มันมากขึ้นในทางที่มันนิ่งขึ้น มีวุฒิภาวะขึ้น วุฒิภาวะเชิงเหตุผล <coughs> แล้วก็เชิงอารมณ์ด้วย ถ้าเสียงรอบนอกเนาะเข้ามาเป็นในทางที่ <coughs> มาเพิ่มความ กังวลใจให้กับคุณ หรือความคิด ในแง่ร้ายๆให้กับคุณอันนี้ไพ่บอกว่าเลือกที่จะ นำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เป็นในเชิงคิดที่ไม่เพิ่มความกังวลให้กับตัวเองดีกว่า ซึ่งมันรับฟังได้นะไพ่บอกว่ารับฟังได้แต่เราเลือกได้ด้วยเหมือนกันว่าจะนำตรงนั้นมาให้มันเกิดประโยชน์อย่างไรกับตัวเอง ถ้ามันแบบ ไม่โอเคจริงๆก็แค่ไม่ต้องรับฟัง แค่นั้นมันมีเสียงจากภายนอกเลย แค่นั้น ถ้าเสียงจากภายนอกมันรบกวนเราก็ กลับมาอยู่ในพื้นที่ตัวเองก่อน มาสร้างความมั่นคงในฐานของใจตัวเองก่อน ถ้าว่าประมาณนี้โอเคก็สื่อสารมาประมาณนี้นะ เฉพาะบางคนเท่านั้นยังไงก็ขอให้ทุกอย่างเนาะเป็นไปในทางที่ มันแข็งแกร่งและมั่นคง พร้อมกับมีการขยับเขยื้อนไปในทิศทางที่ส่งเสริมชีวิตของคุณ ในทุกด้านขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโชคดีโชคดี